1ผู้รับผิดชอบพื้นที่ ก็ได้วางแผนบูรณาการให้สอดคล้องกับการดำเนินการของทุกภาคส่วน โดยนำพลังแสงอาทิตย์มาใช้ในการแก้ปัญหา เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้ากับระบบสูบน้ำใต้ดินครับ
หน่วยก็ได้ไปติดต่อกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็ไปขอรับการสนับสนุนเงินทุนนะครับ เขาเรียกว่ากองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดราชบุรี1นะครับซึ่ง เราก็ดำเนินการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ภายในค่ายก่อนเพราะว่าเราเองเนี่ยเราก็มีปัญหาภัยแล้งภายในค่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าได้ผลดีมากนะครับประกอบกับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับตำบลธรรมเสนเนี่ยประสบภัยแล้งอย่างรุนแรงมากเราก็เลยไปสำรวจก็ปรากฏว่าที่หมู่3ตำบลธรรมเสนเนี่ยซึ่งแล้งมากๆนะครับเขามีประปาหมู่บ้านแล้วก็ประปาเขาเนี่ยไม่ได้เลี้ยงเฉพาะหมู่3ยังไปเลี้ยงหมู่ข้างเคียงด้วยรวมกันแล้วเนี่ยมีประชากรที่ใช้น้ำจากประปาหมู่บ้านที่เนี่ยประมาณ700คนนะครับ212ครอบครัวเราก็ลองเอาตัวพลังงานแสงอาทิตย์มาลงที่นี่ คือเราทราบอยู่แล้วว่าประสบความสำเร็จแน่นอนเนื่องจากว่าเราได้ทดลองมาแล้ว
กรมนจังหวัดเนี่ยทุกจังหวัดจะมีบทบาทหน้าที่หลัก ในการขับเคลื่อนงานซึ่งอยู่ภายใต้กรอบนโยบายของหมู่เหนือเนี่ยนะฮะโครงการคนไทยหัวใจเดียวกันนี่แหละจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนในปีนั้นนะครับในปี 59 นะครับกรมนก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปนะครับก็คือว่า เปิดเวทีในการเสริมสร้างความเข้าใจนะครับกับมวลชน ทำคู่ขนานไปกับ ผลพัฒนาที่หนึ่งเนี่ยนะฮะซึ่งเรารับผิดชอบเรื่องโครงการคนไทยใจเดียวกันเนี่ยโดยปรับมาเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้ประชาชนอย่างเช่นโครงการที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นหนึ่งในโครงการต่างๆที่ ผลพัฒนาหนึ่งทำผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ ผู้บัญชาต้องการที่จะให้ พื้นที่ เนี่ยนะฮะคือต้องมีความสงบเรียบร้อย มีสภาวะที่เอื้อต่อการทำงานของรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติครับ
อำเภอโพธารามเนี่ยมันจะมีพื้นที่อยู่2ส่วนนะครับคือส่วนหนึ่งจะเป็นพื้นที่ของทางลุ่มน้ำ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นพื้นที่สูงมีกึ่งเป็นพื้นที่ ป่าเขา ซึ่งตำบลธรรมเสนเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ของ บริเวณของเชิงป่าเขาเป็นที่ดอนมันจะมีบางส่วนอยู่นอกเขตในพื้นที่เขตชลประทานอย่างหมู่3เนี่ยจะอยู่นอกเขตพื้นที่ชลประทานโครงการนี้มันก็มาจากที่ว่าทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทาง ท่านนายอำเภอแล้วก็ ทาง ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่1นะครับก็หาพลังงานทดแทนมาเพื่อ ช่วย ในการบรรเทาปัญหาภัยแล้งจึงได้เกิดโครงการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์เข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้ ลด ค่าใช้จ่ายในเรื่องค่ากระแสไฟฟ้าลงในส่วนหนึ่งนะครับ
การดำเนินงานแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ตำบลธรรมเสนนั้น ได้มีมติเลือกบริเวณสถานีผลิตน้ำประปาหมู่บ้านหมู่ที่ 3 เป็นที่ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ โดยกองพลพัฒนาที่ 1 ก็ได้ดำเนินการร่วมกับส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชนตามแนวทางประชารัฐ ซึ่งในปัจจุบันก็ได้ดำเนินโครงการจนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยกับ ทางทหาร ก็เลยเห็นว่า เราควรจะหาวิธีที่จะช่วยเหลือตรงนี้เพื่อลดต้นทุนในเรื่องของการใช้ไฟฟ้า ก็เลยได้พลังงานแสงอาทิตย์ สูบน้ำจากใต้ดินแล้วก็ขึ้นไปที่ถังประปา และจากนั้นก็ กระจายไปตามหมู่บ้านให้ชาวบ้านได้ใช้ ค่าเฉลี่ยตอนนี้จากเดิมที่เรา เคยเสียค่าไฟฟ้าหน่วยละ 4 บาท ตอนนี้ก็เหลือ 2 บาทครับ ตั้งแต่มีตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยทุกคนทุกครัวเรือนที่ได้ใช้น้ำตรงนี้ถือว่าดีที่สุดแล้ว ก็ต้องขอบคุณทุกหน่วยงานแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็ไม่มีทุกหน่วยงานวันนี้นะครับ หมู่บ้านของเราก็คงจะอยู่เพียงแค่นี้
พอดีก็ได้ ประปาหมู่บ้านใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มันก็สะดวกดีมันได้ใช้200กว่าหลังคาเรือนเนี่ยได้ใช้น้ำจากตรงนี้ค่าใช้จ่ายก็คือประหยัดลดผักลดพืชอะไรทุกอย่างได้หมด ชีวิตประจำวันเราต้องใช้น้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้ทุกอย่าง ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกหน่วยงาน แล้วก็ทหารของพลพัฒนาที่หนึ่งเนี่ยความช่วยเหลือหรือภัยแล้ง ของ ตำบลธรรมเสน
สำหรับการดำเนินงานในเบื้องต้นของระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นั้น จะสามารถสูบน้ำบาดาลขึ้นมาได้ประมาณ 35,000 ถึง 50,000 ลิตรต่อวัน โดยไม่ต้องเสียค่าไฟฟ้าครับ ซึ่งจะทำให้ชาวตำบลธรรมเสนในพื้นที่หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 10 รวม 212 หลังคาเรือน หรือประมาณ 600 คนมีน้ำใช้อย่างเพียงพอครับ
จากการเริ่มต้นดำเนินโครงการสู้วิกฤตภัยแล้งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ทำให้พี่น้องตำบลธรรมเสนสามารถมีน้ำสะอาดไว้ใช้นำน้ำไปทำการเกษตรหลังครัวเรือนที่สำคัญสามารถประหยัดค่าไฟลงไปได้มากเลยทีเดียว ซึ่งก็มีประชาชนจำนวนหลายร้อยครัวเรือนนะคะที่ได้รับประโยชน์จากตรงนี้อย่างแท้จริง ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะคะ แน่นอนว่าความสำเร็จของโครงการย่อมมีความคืบหน้าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสัก